โอเค คราวนี้เรามาดูในหน้า 250 นะคะ จะเป็น ในเรื่องของข้อมูล หัวข้อนี้ไม่เยอะหน่วยนี้นะคะ ข้อมูลแผนภูมิและตารางนะคะ 250 ทุกคนเปิดแล้วเนาะ โอเค หนังสือเรียนหน้า 250 นะคะ เรื่องนี้จะเป็นการอ่านข้อมูล ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่เขาให้มาเป็นข้อมูลแผนภูมิหรือตาราง นะคะ 250 ค่ะ หนังสือเรียนก่อนนะคะ หนังสือเรียนหน้า 250 ถ้าเกิดว่าเขาให้ข้อมูลมาเป็นแผนภูมิ หรือข้อมูลตาราง เราต้องอ่านข้อมูลได้ แล้วก็ตอบคำถามได้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาหน้า 250 ในหนังสือก่อนนะคะ หนังสือเรียนหน้า 250 นะคะ คราวนี้ ไปดูการรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลเชิงปริมาณก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขต่างๆ ที่บอกขนาดบอกปริมาณอย่างเช่นน้ำหนัก ส่วนสูง อะไรพวกนี้จะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือบอก จำพวกลักษณะ รูปแบบประเภทพวกนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ดูตามด้วยนะ หน้า 250 ในหนังสือนะคะ การรวบรวมข้อมูลเราจะได้จากการสังเกต การสำรวจ การจดบันทึกนะคะ จดบันทึกข้อมูลต่างๆนะ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ข้อมูลที่ได้มานะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนผลไม้ ผลไม้ก็ได้แก่ส้มนะคะ ที่เขาเก็บข้อมูลมามีส้ม 7 ผล มังคุด 5 ผล แล้วก็แอปเปิล 6 ผลนะคะ ข้อมูลพวกนี้จะเป็นข้อมูล เชิงปริมาณนะคะ ที่เราได้มา เพราะว่า อะไรนะ ตุ้มเม่ง โอเคเนาะ นึกว่าถามอะไรคุณครู คราวนี้พอมีข้อมูลนะคะ เขาก็จะถามเราอย่างเช่น ข้อมูลของผลไม้ชนิดใดน้อยที่สุด อะไรพวกนี้เราต้องตอบให้ได้ อันไหนน้อยที่สุดคะ มีส้มมังคุดแอปเปิ้ล
ไม่ผมกดกลับไม่ได้เลยนะงงเลย
ถูกต้อง มังคุดน้อยที่สุด อันไหนมากที่สุด
ใช่ไหมครับ
มากที่สุด มากที่สุดจะเป็นส้มนะคะ คราวนี้ถ้าเขาถามว่าลัดดาเก็บผลไม้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็ต้องเอา3ชนิดมารวมกัน นั่นคือผลไม้ทั้งหมดนะคะ รวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะ 7บวก5บวก6ใช่ ถ้า นักเรียนสังเกตนักเรียนก็จะเห็นคำตอบเลย <laughs> โอเค 18 นะคะ 18
ไม่เป็นอย่างนี้ ถ้า คนลูกทำนะจะอ่อน
โอเคนะคะ นั่นน่ะสิ มีคนแอบพิมพ์แล้วไม่ตั้งใจเรียนเลยเนี่ย คราวนี้การนำเสนอข้อมูลนะคะ ที่เป็นข้อมูลแผนภูมิรูปภาพ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ นักเรียนดูหนังสือหน้า 250 เปิดตามไปด้วย คราวนี้ข้อมูลการนำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ เขาจะใช้รูปภาพในการแสดงจำนวนของสิ่งของต่างๆนะคะ รูปที่ใช้แทนจะเป็นสิ่งเดียวกัน เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นวงกลมอย่างเงี้ยก็ใช้แทนเป็นรูปวงกลม เขาก็จะใช้รูปวงกลมทั้งหมดเลยนะคะ แทนจำนวนของข้อมูลนะคะ แล้วก็การตั้งชื่อแผนภูมิรูปภาพด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือข้อสุดท้ายนักเรียนดูตรงนี้นะ เขาจะกำหนดให้ 1 รูปแทนจำนวนข้อมูล 1 หน่วยหรือ 2 หน่วยหรือ 10 หน่วยนะคะ ตัวอย่างเช่น จากการสอบถามนักเรียน ไอตัวอย่างข้อนี้เป็นการสำรวจข้อมูลโดยการสอบถามนะคะ สอบถามนักเรียนจำนวน 35 คนว่าเกิดวันอะไร สามารถนำเสนอคำตอบของนักเรียนในรูปแบบของตารางนะคะ อันนี้จะเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบตาราง อันนี้จะเป็นการสอบถามวันเกิดของนักเรียนนะคะ เกิดวันจันทร์ 6 คน วันอังคาร 5 คน วันพุธ 7 คน พฤหัส 4 คน วันศุกร์ 3 คน วันเสาร์ 6 คน และวันอาทิตย์ 4 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้ข้อมูลมาเป็นข้อมูลตารางเสร็จแล้ว เขาจะนำข้อมูลตารางนี้ไปสร้างเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ สร้างเป็นแผนภูมิรูปภาพแบบนี้ เขาใช้รูปที่ใช้นะคะ จะเป็นรูปนักเรียน กำหนดให้รูปนักเรียน 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 1 คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลตารางที่เป็นแผนภูมิรูปภาพ นักเรียนที่เขาสอบถาม 35 คนเนี่ย เกิดวันไหนน้อยที่สุด เกิดวันศุกร์น้อยที่สุดกี่คนคะวันศุกร์ โอเค ของใครเสียงดังจังเลย
ที่ไหนที่ไหนมีสองโฟลเดอร์
นั่นแหละอย่าทำเสียงรบกวนเพื่อนนะนักเรียน แล้ววันไหนที่มีจำนวนนักเรียนเกิดมากที่สุดคะ วันพุธนะคะ วันพุธ วันที่มีนักเรียนเกิดมากที่สุดกับมีนักเรียนเกิดน้อยที่สุดต่างกันอยู่กี่คน ถูกต้อง ถูกต้อง 4 คน โอเคเนาะ อันนี้ผ่านได้ไหมคะ โอเค ผ่านได้เนาะ ต่อไป
รักครอบครัวที อย่าออกนอกลู่นอกทางสิ
ค่ะเห็นค่ะ โอเคค่ะ ไฟดับคุณครูก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะ มีคลิปย้อนหลังให้อยู่นะคะ เดี๋ยว วันนี้จะมีคลิปย้อนหลังให้อยู่ โอเค ตัวอย่างต่อไปนะคะ เขาบอกว่า วันจันทร์ร้านขายไข่ไก่แห่งหนึ่งส่งไข่ไก่ให้ลูกค้าดังนี้ อันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลอะไร ข้อมูลตารางหรือแผนภูมิรูปภาพ
มีอยู่บนโต๊ะแล้วพี่ผมแมทขนาดเลยสองชุดเลย
เป็นข้อมูลตารางนะคะข้อมูลตาราง
เจอแล้วพี่ เจอข้อสอบแล้ว
ข้อมูลตารางที่ได้จะมีแยกเป็นชื่อลูกค้าแล้วก็จำนวนไข่ไก่นะคะ
มันมีสองโฟลเดอร์
มีชื่อลูกค้าคนแรกคือนวล จำนวนไข่ที่เขาส่งไปให้คือ 50 ฟอง คนต่อไปรัก 70 ฟอง ตาล 40 ฟอง พิกุล 60 ฟอง และมะลิ 80 ฟอง ต่อไปจะเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ นำข้อมูลที่ได้มาทำเป็นแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งจำนวนนักเรียนสังเกตจำนวนนะคะ จำนวนในแต่ละคน ในลูกค้าแต่ละคนเนี่ยจำนวนเยอะ เขาก็เลยกำหนด 1 รูปแทนจำนวนไข่ไก่ 10 ฟองนะคะ ด้านล่างตรงนี้ ทำไมถึงแทน 10 ฟอง เพราะว่าจำนวนไข่ไก่ของแต่ละคนที่ลูกค้าได้นะคะ เป็นจำนวนเต็ม 10 เป็นจำนวนเต็ม 10 หมดเลย 50 70 40 60 แล้วก็ 80 เขาก็เลย แทนจำนวน 1 รูป แทนจำนวนไข่ไก่ 10 ฟองนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาเป็นจำนวนเต็ม 10 เพราะนั้นก็จะวาดรูป นวลเนี่ยได้ไข่ไก่ไป กี่ฟองนะเมื่อกี้ 50 ฟองก็แทนด้วยรูปไข่ แทนด้วยรูปไข่ 5 ฟอง 5 ฟองก็คือ 50 เพราะว่า 1 รูปแทน 10 ฟองนะคะ รักมีไข่ไก่กี่ฟอง ได้ไข่ไก่กี่ฟองคะจากรูป 70 ฟอง ถูกต้อง ตาลล่ะคะ มีเท่าไหร่ 40 ฟอง พิกุล 60 ฟอง และมะลิมี
ตกน้ำสีแดงนะนี่
80 ฟอง ถูกต้อง ทุกคนอ่านข้อมูลเป็นทุกคนนะคะ ที่สำคัญก็คือตรงที่เขากำหนดให้เราต้องดูส่วนนี้เป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลรูปภาพตรงนี้นักเรียนสามารถตอบคำถามได้เนาะ ลูกค้าคนไหนที่ ส่งไข่ไก่ให้เยอะที่สุด มะลิ ถูกต้องนะคะ มีที่เท่ากันไหม ที่ส่งไปให้เท่าๆกันมีไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ น้อยสุดคือใครคะ ส่งไปให้น้อยสุดเลย ตาล คราวนี้คุณครูจะถามว่าระหว่างมะลิ ฟังดีๆ ระหว่างมะลิกับลัก ได้รับไข่ไก่ต่างกันอยู่กี่ฟอง สอบตกแน่เลย <laughs> ไม่ถูก ไม่ถูก
เห็นแต่บ้านคนอื่นนี่
ไม่ถูก
บ้าน
มะลิกับลัก
ไม่ต้องมารับต้นไม้นะเรา ออกมาในบ้านเลย
เดี๋ยวขอถาม
บอกว่าสักวันหนึ่งค่อยจะเดินแต่งเพลงให้อย่างรถ ยัง
ทำไมถึง 4 ฟอง
ไม่ทัน ดูดีว่าดูดีว่า
แต่ว่า1รูปเขาแทนไข่ไก่กี่ฟองคะ
เมื่อวานเนี่ย พ่อจะตัดผมกี่โมง
10 ฟอง
ถามแกนะ
เพราะฉะนั้นต่างกันอยู่กี่ฟอง
พ่อใช่ไหม ก็เลยถามว่าพ่อจะตัดผมกี่โมง เออ
ไม่ใช่4ฟอง สอบตกแน่เลย
เอาเออกี่โมง ตอนเย็น เออ
40 ฟอง 40 ฟองนะคะ
พอแค่นั้นเด้อ แค่แกถามแค่นี้
ตาลเนี่ยมีอยู่ 40 ฟองส่วนมะลิมีอยู่ 80 ฟอง
แล้วก็เข้าใจเลย บ่ายโมงนี่ปั๊บไปตัดผม
เพราะว่า1รูปแทน 10 ฟองนะคะ ก็เลยต่างกันอยู่ 40 ฟอง โอเคเนาะ
อืม
โอเคนะ ข้อนี้ คราวนี้เขาจะเรียก การนำเสนอข้อมูลนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครู เอาขึ้นมานี้ก็คือจะเป็นการนำเสนอด้วยตารางทางเดียวแพรวาค่ะเสียงเบานิดนึงลูก อร่อยมากเลยหน้าตาหนู ตารางทางเดียว ตารางทางเดียวนะคะเป็นตารางที่มีการจำแนกรายการบนหัวเรื่องเพียงด้านเดียวนะคะอย่างเช่นด้านล่างตรงนี้ ตารางตรงนี้นะคะนักเรียนดูนะ ใครเสียงดังอยู่ปิดไมค์ให้หน่อยลูก จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ที่สวมแว่นตาและไม่สวมแว่นตาอันนี้คือตารางทางเดียวก็คือจะมีข้อมูลแค่บนหัว ตารางนะคะแยกเป็นแว่นตากับ สวมนั่นอะไรสวมแว่นตา ก็พูดถูกแล้วนี่ จะแยกเป็นแว่นตาแล้วก็จำนวนนักเรียนนะคะ สวมแว่นตามีกี่คนเอ่ย11คนไม่สวมแว่นตามี15คน รวมทั้งหมดเป็น26คนนะคะอันนี้เขาเรียกว่าตารางทางเดียว มองออกเนาะตารางทางเดียว โอเค ต่อไปนะคะ ตัวอย่างอันนี้จะเป็นสวนผลไม้ ตารางทางเดียวโอเคอันนี้เป็นการตอบคำถามเฉยๆอันนี้ก็ข้อมูลตารางทางเดียวเช่นเดียวกันนะคะ โอเคเดี๋ยวคราวนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำ แบบฝึกหัดละ เอาแบบฝึกหัดขึ้นมา ใช่แล้ว ทำในคาบแล้วก็จบเลยไม่มีการบ้านแล้ววันพรุ่งนี้ โอเค แล้วฟังคุณครูดีๆวันพรุ่งนี้นะคะคุณครูจะไม่ออนไลน์คุณครูจะให้นักเรียนอ่านหนังสือเตรียมสอบนะคะวิชาคณิต พรุ่งนี้ไม่ได้เรียนออนไลน์แต่ว่าจะให้นักเรียนอ่านหนังสือ เตรียมสอบ ไม่มีคลิป ให้เตรียมอ่านหนังสือด้วยตัวเองเลยนะคะ ใช่ค่ะให้ทบทวนบทเรียนเนื้อหาที่คุณครูส่งไปให้นักเรียนทบทวนแล้วก็อ่านหนังสือสอบ ในวันพรุ่งนี้ เนาะคุณครูจะไม่มี
ไม่ถูกอยู่หมองก่อนอาบอบนวด
ค่ะ นักเรียนคะแบบฝึกหัดนะ
หมองก่อนอาบอบนวด
แบบฝึกหัด
อะไรดิ
ครูจะหักคะแนนอยู่
ข่อยว่ามันลงหัว
เพราะว่า เริ่ม แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันมีคนโดนหักคะแนนไปด้วยเพราะว่าพิมพ์มาไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวกำลังจะพิมพ์บอกแป๊บหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดทุกคนเอาขึ้นมาแล้วเนาะ นักเรียนดูหน้า149นะคะ แบบฝึกหัด ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้เพราะว่ามันจะมีเวลาที่เราอาจจะได้สอบข้อสอบของสังฆมณฑล
ฮัลโหลค่ะ
ถึง
ครูเบลนะคะ จ้าพอดีครูเบลว่าจะโทรมา แจ้งเรื่องค่าเทอมนะคะว่า
แบบฝึกหัดหน้า149ในส่วนของหน้า147และ148มันจะเป็นการสอบถามข้อมูล อันนี้ข้ามไปก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน
ครูเบลจะได้ลงไว้ เพราะว่าถ้าใกล้
ไม่ค่ะไม่
คุณครูจะทำ YouTube ใช้ได้
มันเป็นคำตอบที่ไม่ยากนะ
ผู้ปกครองด้วย
เดี๋ยวคุณครูดูก่อนว่าจะให้ทำกี่หน้า
ใช่ครูเบลเข้าใจครูเบลเข้าใจค่ะ
ถึงหน้า152
อ่าโอเคถ้างั้นครูเบลจะลงไว้ให้นะคะ ใน Google Form ค่ะ
หนูจ๋าเป็นการตอบคำถามเฉยๆ มาหน้า149เปิดขึ้นมาแล้วคุณครูจะพาตอบหน้านี้
เหมือน Google Classroom อะค่ะคุณแม่ครูเบลจะแนบใน Google Class แล้วก็คุณแม่ก็กดเข้าไป
หุยใครบ่นจะเพิ่มให้อีกนะจ๊ะ
ในลิงก์ เป็นลิงก์เหมือนกดเข้าไปเรียนนะคะ มันจะมี
อยากได้คะแนนไหมล่ะ
กรอกรายชื่อ ไม่ได้
อยากได้แต่ไม่อยากทำแสดงว่าไม่อยากได้แพรวา
ถ้าสมมติว่า
<laughs> อ่ะหน้า 149
เพราะว่าถ้าสมมติว่า
เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะไม้ปั้น
ครูสอนครูสอนสอน ก็คือสอนในนั้นเลยโหลดกดทำข้อสอบ
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็มันจะเป็นเหมือนแบบสำรวจอะค่ะ
เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ
ลักษณะ Google Form อะค่ะ อ่านข้อที่
แผนภูมิรูปภาพเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะคะ
ตอบ คือครบทุกข้อเสร็จ
เกี่ยวกับเครื่องดนตรี
กดส่ง ผลมันจะมีให้ส่ง
มีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง
ก็คือเราจะปิดระบบตอน3 ทุ่มก็คือเราจะทำตอนไหนก็ได้อะไรประมาณนี้
อ่า
แต่ตารางสอบที่ครูเบลแจ้งไปก็คือแค่หนังสือ
โอเค
จ้า